สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่เอ่ออำเภอบ้านกรวด อ่าวันนี้ท่านสทวันนี้ทำอะไรครับ
จ้างรถมาขุดตอค่ะ
ฮะ
จ้างรถมาขุดตอค่ะ
จ้างรถมาขุดตอ แน่นอนเกิน
ตอเลยค่ะ ท้าทายมากเลยเดี๋ยวให้ช่างเอียว
สุดๆอ่ะ
อะไรคือสุด
ก็เรามองไม่เห็นว่าข้างล่างมันเป็นอะไรบ้าง
คือว่าจะ ทำการซ่อมแซมป้อมใหม่หรือป้อมเก่าเลยทำป้อมใหม่อ่ะ ก็เลยจะให้แมคโครขุดตอออกให้ แล้วจะไปยังไงเนี่ยสายไฟเนี่ยค่ะ
ไปไงก็ล้วงล้วงข้างบนแล้วก็จกข้างล่างไง
เอากันเอากรรไกรมาตัดก่อนได้ไหม
เอากล้าไหมล่ะ อู้อู้อู้
ใช่
ตอนทำงานอ่ะถ่ายรูปหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ติด อีกอีกอีก อีกอีกอีกนิดนึง อันนี้ อันนี้เขาเรียกรุ่นอะไรนะ
หนึ่งหนึ่ง
โกเบ
ห้าโกเบโก้
โกเบโบ
ยันของรถเลย โอ้โต โอ้
อันนี้นี่แบบกู้ภัยธรรมดาที่ไหนนี่ดู ได้รับการสนับสนุนจากเสียพูนนะคะเสียพูน
แกบอกว่า อะไรนะที่โทรไปถามเมื่อวานอ่ะแกว่า ไม่เอาค่าอะไรบอก เขาเอาแต่ค่าน้ำมันบอกเอ้ยค่าข้าวบอกเฮ้ย แกถอย
มานะคะเดี๋ยวรับช่วงต่อนะคะ
อะไรเด้อ
มีปัญหาก็คือเนี่ยนะคะสายสายไฟมันต่ำนะคะ แต่ก่อนสายไฟมันพาดหลังคาป้อมนะคะเดี๋ยวนี้มันต่ำลง
ใส่ถุงมือหน่อย
เน้นถุงมือมีไหม
มืออะไร
ถุงมืออ่ะ
อยู่หลังเบาะ
ฝั่งไหน
เดี๋ยวจับ
ช่องกลางเนี่ยพอดีแหละ
อ่า ฮะ คนเชื่อ พื้น
รื้อพื้นรื้อพื้นปูนเนี่ยค่ะ
แล้วก็ต้นไม้ที่เขาตัดไว้นั่นน่ะเอาเล็บเกาะมาเพื่อให้มันหักออกมาที่เหลือไม่ต้อง ครับเดี๋ยวให้ยกสายไฟขึ้นไปข้างบนให้เขาไปใส่ถุงมือก่อนเราจะได้ทำงานง่ายๆ
มันเป็นสายไอ้เคเบิลสายเนี่ยกล้อง กล้องวงจรปิด
ไลฟ์สดดีกว่าไว้
โอ้ได้กลิ่นทุเรียนมาจากไหนไม่รู้
ไลฟ์สดทำยังไงอ่ะ ไลฟ์สดทำยังไงอ่ะ
ไลฟ์สด พิมพ์ก่อน
พิมพ์ตรงไหนเนี่ย
อืม
นี่เหรอ พิมพ์ว่าอะไรดี
ทำอะไรอยู่อ่ะก็พิมพ์นั้นแหละ
ชีวิต มืออะไรงี้วะ
มั่นใจไหมคะโชเฟอร์มั่นใจไหมคะ <laughs> ไม่โชเฟอร์ใส่หัว อ่านี่ให้ช่างเหี่ยวใส่ถุงมือเอาเอาไปคล้องใช่ไหม
ฮะ
จะเอาไอ้ตัวนี้ไปคล้องใช่ไหม ตัวขอเนี่ยไปคล้องเอาข้างบนเหรอ ให้แมคโครส่งส่ง
เออมือหาอะไรสักอย่างวะ
ถุงมือแน่นะมันมือเล็กหนอ นี่นี่เอานี้ไปมัดนี่ ใส่เคเบิลน่ะ
ตุ๊ดมันไม่มีรูอ่ะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นพื้นที่ของสำนักงานเก่านะคะ เนี่ยแค่นี้ค่ะที่เราอยู่เนี่ย ถึงถึงขอบปูนแล้วนะคะ แล้วก็เลยจะขยายให้มันใหญ่ขึ้นนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ อุปกรณ์ของเราก็เยอะนะคะ แล้วก็ จำนวนน้องๆกู้ภัยก็เยอะเวลาฝนตกก็ไม่มีที่พักไม่มีที่เก็บของกันนะคะ ก็เลยทำการขยับขยายปรับปรุงป้อมนะคะ
พวกถุงมือนี่ก็ใส่อยู่
นี่ก็เป็นอาสาสมัครกู้ภัยทั้งนั้นนะคะนำโดยสทตุ้ยนะคะ พี่วิทย์นะคะ แล้วก็เนี่ยช่างเอียวนะคะ อ่า ระวังเด้อ จะทำการเอาขึ้นไปมัดกับตัวสายเคเบิลข้างบนนะคะ
มือมันใส่ไม่ได้ว่ะ
แล้วก็จะให้แมคโครทำการลอกไอตัวปูนเก่าตรงนี้นะคะ เอาใส่รถไปทิ้งนะคะ เพื่อที่จะได้ ช่างจะได้ทำได้สะดวกขึ้นนะคะ อันนี้ก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
ของตัวนั้นออกก่อน
เก็บขยะไปทิ้งก่อน
สาวร่วงพับของ
ฝั่งนี้จะเป็นป้อมของตำรวจนะคะ ป้อมของกู้ภัยเราประมาณเนี่ยค่ะ หน้ากว้างห้าเมตรเนี่ยค่ะ พื้นที่จำกัดนะคะ
ใส่อยู่บ่วะ
ใส่ใส่ ถุงมือนี้มัน ป้องกัน กันไฟไหมวะเนี่ย <laughs> กันไฟช็อตไหม ถุงนี้ถุงนี้ทำไมใส่ยากแท้ ถุงอื่นทำไมใส่ง่ายแท้
ช่างเอียวเป็นหน่วยกล้าตายครับวันนี้ ขึ้นไปเกาะสายไฟ
เออ
safety ครับ safety ใส่ถุงมือ
โอ้เนาะ
บักเพียตริงมาคาง
เอาใส่ไปดีๆ
ไม่มัน
เอาเมื่อกี้ก็ใส่ได้แล้วเด็กทำไมหลุด
มันไม่สุดเดี๋ยว
เอาเด้อฝนที่มาแล้ว
มันไม่สุดหรอก มันไม่สุดหรอก
โอ้ ของก็ยังไม่โอเคเลยของที่ไปนั่นหรอ
พอดีจะให้มาพอดีนะ โอ้ยเดี๋ยวฝนจะมาแล้ว อายุ
ใส่ไม่ได้
ดูดูท้องฟ้า
เอาขึ้นได้
ฝนก็จะตกนะคะ
พร้อมยังครับ
ยัง
อ้าว
เออได้ถุงมือคู่ไหม
ทำไมมันใส่ยากแท้ล่ะ
ข้างเดียว
ถุงมือนี่มันใส่ยากจังนะไอ้ถุงอย่างอื่นเนี่ยมันใส่เร็วเร็วเลย
เอามึงลองดูดิเอามึงใส่ดูดิ เอ้ยเราโง่
ไม่สวย
เราโง่คือจับ
อันซ้ายมือ
เออ นี่เพี้ยที่มาค้าง
ขึ้นไปคอยถีบเวลา ถ้าช็อตปุ๊บเอ็งถีบเลยนะ
ไม่ไม่ถึงสายไฟ
เออปล่อยตุ๊ดใส่ง่าย
มันไม่ถึงสายไฟมันอันนี้อันนี้มันจะเป็นสายเคเบิลนะคะสายสาย
มึงเอาไอ้ข้างหนึ่งข้างซ้าย
ดึงดึงให้ออกก่อนไอ้ไอ้
สัญญาณกล้องวงจรปิดนะคะ อันนี้ก็เป็นสาย
พี่ผมว่ากลัวมันตึงเดี๋ยวเอาเอาสายไฟขาวออกก่อน
เอ่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ
ใส่สายไฟ
ได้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 
ขาวถึงบ่เออยาวเหมือนกัน
โอ้เราโง่เราเราเรา
ดึงแต่อันดำเลย นี่ครับนี่นี่
อาจจะเสี่ยงหน่อยนะคะ แต่ว่าเราได้ทำการแจ้งของเข้าไปที่ไฟฟ้าแล้วไฟฟ้าเขาไม่สามารถทำให้เราได้นะคะ แล้วก็เลยต้องดำเนินการเองนะคะ
เรืออะไรเรือ
พอก่อนพอก่อนพอพอ อย่าให้มันไปถึงข้างบนนั้น
มันมีสายไฟมันใช่สายไฟไม่เหี่ยวสายดำๆใหญ่ๆ
ตึงไหม
ทำไมมันโดนปอกอ่ะ
ทำไมสายปอกอ่ะ สายปอกไหมช่างขนาดพี่อ่ะ
ตึ๊บเลย
สายปอกนั่นน่ะ ใส่ข้างหลังข้างหลังเองไงหลังหัวเองไง
เสียบด้วยเนาะ
เรื่องเมื่อกี้ ใช่ไหม
หืม
ทำไมบอกไม่ถึงกัน
ไอ้สายไฟนั่นน่ะ
มันเหมือนสายมันลอกพี่ข้างบนอ่ะ
ที่อ่ะ
เออนั่นแหละสายนั่นแหละ
สายเดียวนั้นก็ได้
แม่รถขน รถขนแหละ
ไม่เห็นนี่ อันตรายนะคะ ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ